แต่ว่าก่อนอื่นนะคะเราจะพาไปชมบรรยากาศของการรับสิ่งของพระราชทานในกิจกรรม Bike for Dad กันก่อนนะคะเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะก็ได้มีการจัดกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อหรือว่า Bike for Dad ขึ้นโดยได้ทำการลงทะเบียนรับของพระราชทานไปแล้วนะคะเมื่อวันที่ สองถึงสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ โดยในวันนี้นะคะได้เปิดให้ประชาชนที่ทำการลงทะเบียนในกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อสามารถมารับของพระราชทานซึ่งประกอบด้วยเข็มกลัดที่ระลึกเสื้อจักรยานสายรัดข้อมือรวมถึงบัตรประจำตัวนักปั่นจักรยานพร้อมบัตรประจำจักรยานด้วยได้ด้วยตนเองนะคะที่สนามสุพัชลาไสยสำหรับการมอบสิ่งของพระราชทานครั้งนี้จำนวน เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชุดจะแบ่งออกเป็นสองรอบค่ะคือในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนและในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาโดยจะแบ่งรอบการรับมอบของพระราชทานเป็นวันละ ห้าหมื่น ชุดเรียงตามวันและเวลาที่กำหนด นอกจากนั้นภายในสนามสุพัชลาไสยยังมีจุดให้บริการต่างๆกับประชาชนทั้งอาหารและเครื่องดื่มพระราชทานหน่วยบริการทางการแพทย์การจัดจำหน่ายสินค้าราคาถูกธงน้ำเงินตลอดจนการจัดจำหน่ายสินค้าธงฟ้าของกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์การจัดแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวการจัดจุดถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกการการแสดงดนตรีสดของข้าราชการกองทัพไทยนะคะพร้อมทั้งการแสดงของศิลปินดารานักร้องเพื่อเป็นการผ่อนคลายให้กับประชาชนค่ะโดยบรรยากาศภายในงานเป็นไปด้วยความคึกคักนะคะมีประชาชนมาทยอยรับสิ่งของพระราชทานกันอย่างต่อเนื่องรวมถึงได้ร่วมสนุกกับกิจกรรมถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนแต่ประชาชนจำนวนมากก็ยังเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยค่ะเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ทหารและก็ตำรวจคอยอำนวยความสะดวกให้เป็นอย่างดีเราไปฟังความรู้สึกจากบรรดาผู้เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้กันค่ะ
วันนี้ก็มากับลูกชายนะครับ มีความรู้สึกปลื้มใจครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ร่วมกิจกรรม Bike for Dad นะครับ
รู้สึกมีความสุขมากครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมครั้งแรกครับ
มีความรู้สึกปลาบปลื้มและ ถวายความจงรักภักดีแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งพระองค์ท่านทรงเหน็ดเหนื่อยในภารกิจมามากมายนะครับ อย่างน้อยที่สุดพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนควรสำนึกในพระ มหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน
วันนี้บอกได้ตามตรงเลยนะคะ ถึงอากาศจะร้อน แต่ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสและทุกคนเข้ามาเป็นระเบียบเรียบร้อยก็ อย่างน้อยๆเนี่ยเราได้เห็นว่าประชาชนรักองค์พ่อเรา แล้วก็เรามีความภูมิใจว่าส่วนหนึ่งเนี่ย วันนี้ที่มาเนี่ยรัฐบาลทำดีนะคะ แล้วก็เขาคืนความสุขให้กับประชาชนจริงๆ